สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับผมแจ็คหัดส่องนะครับ วันนี้มี แบ่งปันพระนะครับผมจะมีหลาย เกจิคณาจารย์เลยนะครับผมที่เห็นอยู่นี่ก็จะมีทั้ง หลวงพ่อพัดนะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อรวย หลวงปู่สมชาย หลวงปู่ทองมานะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับผม แล้วก็มีหลวงปู่หมุนด้วยนะครับผมวัดปัญจานเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่องค์แรกก่อนเลยนะครับผม องค์แรกเนี่ยครับ จะเป็น สมเด็จแบกม่านนะครับผม ออกวัดซับลำไยนะครับผม หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ พ.ศ. 2543นะครับผม ในพิธีสมปรารถนานะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับผม นี่ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ องค์นี้นะครับเลี่ยม ใส่ตลับทอง 20K นะครับผม พระยังสวยนะครับ ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับผม ก็จะมีคราบตามกาลเวลานะครับผมนี่ จะเห็นได้ชัดๆประมาณนี้เลยนะครับผม องค์นี้นะครับผมมากประสบการณ์นะครับผม ช่วยในเรื่อง แหวกอุปสรรคทุกอย่างเลยนะครับผม องค์นี้จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับผม นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ องค์นี้ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถ ทักมาสอบถามใน ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับผม ผมมีราคาเปิดอยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับผม องค์ต่อไปนะครับ จะเป็นหลวงปู่หลิวนะครับผม นี่ องค์นี้จะออกวัดหนองอ้อนะครับ ราชบุรีนะครับ เป็นวัดบ้านเกิดของหลวงปู่หลิวนั่นเองนะครับผม เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็ยังเปิดแบ่งปันอยู่นะครับ พาราเบาๆนะครับผม ใครสนใจนะครับ ทักมาสอบถามราคาได้เลยนะครับผม รับประกันแท้ทุกองค์นะครับ พระออกจากมือผมไปนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับผม องค์นี้เพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะครับผม เหรียญย้อนยุคเดิมบางนะครับผม นี่เลย รุ่นแรงอธิษฐานนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาชม เหรียญนี้ยังไม่แกะจากซีลเดิมนะครับผม โอเค นี่นะครับผม เหรียญเนี่ยจะเป็นหน้าหลวงพ่อนะครับผม แล้วก็จะมี สายฝนนะครับ เต็มหลังเลยนะครับผมเนี่ยเต็ม background ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเอากล้องส่องให้ดู เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่แหละครับเส้นสายฝนนะครับจะอยู่รอบเลยนะครับผม ใบหน้าหลวงพ่อจะต้องคมชัดนะครับเหรียญแท้นะครับผม อันนี้จมูก100%เลยนะครับผมนี่สวยๆสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ ทองแดงลมดำนะครับผม เหรียญนี้ นี่ครับ ข้างหลังก็จะมีต่อโค้ดนะครับผมมียันนะครับ แล้วก็จะมีบอกรุ่นนะครับแรงอธิษฐานนะครับวัดเดิมบาง นี่นะครับ เหรียญนี้ก็เปิดแบ่งปันอยู่นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับสามารถทักมาสอบถามราคาได้นะครับผม ทาง ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ค ก็ได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้ขอเปิดแค่3องค์ก่อนแล้วกันนะครับเวลาไม่ค่อยมีด้วย เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะมาต่อทางด้านนี้ให้นะครับวันอื่นนะครับผมขอบคุณครับ